นั่นนก บินมาลิบลิบ นกกระจิบ หนึ่งสองสามสี่ห้า อีกฝูง บินล่องลอยมา หกเจ็ด แปดเก้าสิบตัว สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่า วันนี้มาพบกับคุณครูบีอีกหนึ่งครั้งนะคะ เห็นไหมว่าวันนี้คุณครูบีพาเด็กๆนับ เลข หนึ่งถึงสิบ พาเด็กๆร้องเพลง หนึ่งถึงสิบ แสดงว่าวันนี้เราจะมานับ หนึ่งถึงสิบ กัน โอเคไหมคะ อ่า ถ้าโอเค เริ่มกันที่ตัวเลขตัวแรก เลขหนึ่ง เหมือนเสาธง เลขหนึ่งเหมือนเสาธง อ่า ต่อไปนะคะ เลขสองเหมือนเป็ดลอยน้ำ เลขสองเหมือนเป็ดลอยน้ำ เลขสามเหมือนนกบิน เลขสามเหมือนนกบิน เลขสี่เหมือนเรือใบ อ่า เลขสี่เหมือนเรือใบ เลขห้าเหมือนสิงโตอ้าปาก เลขห้าเหมือนสิงโตอ้าปาก เลขหกเหมือนไม้ตีกอล์ฟ เลขหกเหมือนไม้ตีกอล์ฟ เลขเจ็ดเหมือนหลังคาบ้าน เลขเจ็ดเหมือนหลังคาบ้าน เลขแปดเหมือนแว่นตา เลขแปดเหมือนแว่นตา เลขเก้าเหมือนไข่มีหาง เลขเก้าเหมือนไข่มีหาง หนึ่งกับศูนย์อ่านว่าสิบ หนึ่งกับศูนย์ อ่านว่าสิบ อ่า เก่งจังเลย อ่า ทีนี้ลองมานับเลขโดยที่ไม่ต้องมีสัญลักษณ์ พร้อมๆกับครูบีนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งจังเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม very very good อ่ะ ทีนี้ ภาษาไทยได้แล้ว ลองมาเป็นภาษาอังกฤษบ้างสิ พร้อมกันค่ะ one two three four five six seven eight nine ten เก่งจังเลย ถ้าเด็กๆนับเลขตามคุณครูบีได้แล้ว เด็กๆไปฝึกมาให้คล่องเลยนะคะ เสร็จแล้วให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็ส่งมาอวดครูบีกับครูแต้วนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย